จะสู้หรือไม่สู้ก็จงอยู่ให้เป็น สุมาอี้เจนจบช่ำชองพิชัยสงคราม และมีลักษณะของจิ้งจอก กล่าวคือชอบเหลือบตามองอ้อมหลังบ่าของตัวเองโดยไม่ต้องหันหัว ครั้งหนึ่งโจโฉเคยทดสอบเรียกชื่อสุมาอี้ และสุมาอี้มองลักษณะนี้ โจโฉผู้เจนโลกจึงรู้ว่าสุมาอี้มีนิสัยมีลักษณะเลี้ยงยังไงก็เลี้ยงไม่เชื่อง จึงต้องการตัวสุมาอี้มาเก็บไว้ให้ใกล้สายตาที่สุด เพื่อจะได้รู้การเคลื่อนไหวของสุมาอี้ตลอด โจโฉจึงส่งคนไปบอกให้สุมาอี้มารับตำแหน่งในบริษัท สุมาอี้รู้ทันจึงแกล้งป่วย และส่งใบรับรองแพทย์มาอ้างอิง พลาดครั้งแรกไม่เป็นไร โจโฉส่งสารไปเชิญสุมาอี้มาทำงานอีกครั้ง สุมาอี้พิจารณาดูก็รู้ถ้าบ่ายเบี่ยงคราวนี้เห็นทีไม่รอดแน่ จึงจำต้องไปทำงานในบริษัทของพ่อเพื่อน สุมาอี้เป็นเพื่อนกับโจผีลูกชายโจโฉ ครั้งหนึ่งโจโฉจะแต่งตั้งรัชทายาท มีคู่ชิงตำแหน่งสองคน คือโจผีและโจสิด โจผีมีสุมาอี้และกาเซี่ยงเป็นกุนซือ ชนะโจสิดที่มีเอียวสิ้วเป็นกุนซือ และรับตำแหน่งไป เมื่อโจโฉตาย โจผีขึ้นแทน สุมาอี้ก็เลยพลอยได้เป็นใหญ่ไปด้วย ตอนนั้นแผ่นดินแบ่งออกเป็นสามส่วนชัดเจนแล้ว โจผีครองราชย์ได้ไม่นาน7 ปี โจยอยผู้ลูกก็ขึ้นแทน ตอนนี้อำนาจของสุมาอี้ยิ่งใหญ่คับฟ้า เพราะมาบริหารงานบริษัทให้ลูกของเพื่อน ฝั่งจ๊กก๊กของเล่าเสี้ยนลูกเล่าปี่ นำโดยอุปราชขงเบ้ง เมื่อทราบข่าวว่าโจผีสิ้นแล้ว เด็กน้อยโจยอยขึ้นแทน เห็นเป็นโอกาสดีที่จะตีวุยก๊ก แต่ติดอย่างเดียวที่สุมาอี้เป็นกระดูกชิ้นโตขวางคออยู่ จึงแต่งอุบายใช้ใบปลิวเถื่อนไปปล่อยทั่วเมืองของโจยอยว่าสุมาอี้คิดกบฏ โจยอยเด็กน้อยไม่ทันเล่ห์ของขงเบ้ง จึงสั่งปลดสุมาอี้กลางอากาศ ขงเบ้งจึงเดินทัพได้ตามแผนชนะมารวด โจยอยส่งใครมาสู้ก็แพ้ขงเบ้งหมดทุกคน จนใจไร้หนทาง จึงยอมคืนตำแหน่งให้สุมาอี้ สุมาอี้ได้ดวลกับขงเบ้ง6 ครั้ง ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ มีครั้งหนึ่งที่สุมาอี้โดนขงเบ้งลวงไปเผาด้วยไฟ ครั้งนี้สุมาอี้แพ้ราบคาบ ไฟเผาทั้งกองทัพ เหลือเพียงสามพ่อลูกสุมาอี้และสุมาสูสุมาเจียว กอดกันร้องไห้เตรียมตัวตาย จู่ๆฟ้าก็ปล่อยฝนลงมาห่าใหญ่ดับไฟเสียสนิท สุมาอี้และลูกจึงรอดตาย ขงเบ้งถึงกับเข่าอ่อน ทำดีที่สุดขนาดนี้ฟ้ายังไม่เป็นใจ เห็นทีจะฆ่าสุมาอี้คงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆ ฝ่ายสุมาอี้รอดตายกลับมาก็เข้าใจสัจธรรม ทุกคนที่แพ้ขงเบ้งเพราะล้วนต้องการอยากจะเอาชนะเขา แต่ข้าจะเอาชนะขงเบ้งด้วยความพ่ายแพ้ของข้าเอง จากนั้นก็ปิดค่ายไม่ออกรบอีกเลย เป็นขงเบ้งที่ร้อนรน และเป็นฝ่ายต้องการเอาชนะสุมาอี้มากกว่า ทุกคืนทุกวันหมกมุ่นคิดแต่แผนการเพื่อจะเอาชนะสุมาอี้ ทั้งส่งคนไปร้องด่า ส่งผ้าถุงไปให้ หวังยั่วให้สุมาอี้โกรธ และออกไปรบกัน สุมาอี้ก็ไม่สติหลุดตามแผนของขงเบ้ง สุดท้ายขงเบ้งก็รีดเค้นพลังทำงานหนักจนตาย สิ้นลายมังกรผู้ถูกพญาจิ้งจอกขอดเกล็ด ด้วยกลยุทธ์ในแพ้มีชนะ พอปราบขงเบ้งลงได้ อำนาจในบริษัทของสุมาอี้ยิ่งมากกว่าเดิม โจยอยสิ้นโจหองขึ้นแทน โจซองพระญาติของโจหองกลัวความร้ายกาจของสุมาอี้ จึงอ้างคำสั่งโจหองปลดสุมาอี้อีกครั้ง ครั้งนี้นานถึง10 ปีที่สุมาอี้ไร้อำนาจ และเป็นการโดนปลดครั้งที่สองในชีวิตการทำงานของสุมาอี้ และเป็นอีกครั้งที่สุมาอี้ใช้กลยุทธ์เดิมในแพ้มีชนะ ตลอดเวลา10 ปีที่ถูกปลด สุมาอี้ทำตัวเป็นตาแก่เลอะเลือนเลี้ยงหลานไร้พิษสง แต่ซ่องสุมกำลังไว้พร้อมเสมอ รอวันฟ้าเปิด โอกาสเหมาะวันหนึ่ง โจซองออกไปล่าสัตว์นอกเมือง สุมาอี้จึงทำรัฐประหาร ยึดอำนาจไว้ และคืนตำแหน่งอุปราชให้กับตนเอง บัญชาการกองทัพทหารทั้งปวง สุมาอี้บอกโจซองว่า เข้าเมืองมาเถอะ ท่านจะได้อยู่สบายดั่งเดิม โจซองหลงเชื่อก็กลับเข้ามา ไม่นานก็โดนสุมาอี้สั่งประหารล้างบางทั้งโคตร อำนาจบริหารจัดการจึงตกอยู่ในมือสุมาอี้แบบ100% สุมาอี้ส่งต่ออำนาจบริหาร100%ให้ลูกชายสองคน สุมาสูและสุมาเจียว ก่อนตายอย่างสงบในวัย 73 ปี หลังจากนั้นสุมาเจียวส่งต่ออำนาจให้สุมาเอี๋ยนผู้ลูก สุมาเอี๋ยนสั่งล้มราชวงศ์โจและตั้งตนเป็นฮ่องเต้แทน และสามารถรวมแผ่นดินที่เคยแตกจากสามให้รวมเป็นหนึ่งในนามราชวงศ์จิ้น โจ เล่า ซุน รบกัน สุมาเอาไปครอง วุย จ๊ก ง่อ รบกัน จิ้นเอาไปครอง พนักงานหนึ่งคนที่ทำงานอยู่ตั้งแต่รุ่นพ่อของเพื่อนบริหารงาน เกาะกินฝังตัวเองมาเรื่อยๆ จนรุ่นเพื่อนมาบริหารงาน จนลูกของเพื่อนมาบริหาร จนหลานของเพื่อนมาบริหาร และสุดท้ายฮุบกลืนบริษัทนั้นให้กับลูกหลานตัวเอง ยอดคนอัจฉริยะผู้ที่สามารถสยบขงเบ้ง ผู้ที่รู้จักตัวเองดีว่าควรสู้หรือไม่ควรสู้ ผู้ที่สามารถผันแปรอัตลักษณ์ของตนได้ตามสถานการณ์ ไม่ยึดติดตัวตน แม้ไม่มีอำนาจ เป้าหมายก็ไม่เคยเลือนหาย ในชีวิตจริง เราก็ยังพบเห็นคนแบบสุมาอี้อยู่ครับ แต่น้อยมากที่ไม่ใช่เจ้าของบริษัท แต่มีอำนาจและบารมีเหนือกว่าเจ้าของซะอีก อยู่จนลูกหลานเจ้าของไม่กล้าทำอะไร และถ่ายเททรัพยากรทุกอย่างสู่บริษัทของตัวเอง ส่งต่อให้ลูกหลานตัวเองสบายๆ เจ้าของบริษัทที่ฉลาดจะกลัวคนแบบนี้มาก คนที่อยู่ได้ทุกสถานการณ์ แต่ไม่เคยรู้ความต้องการของเขา ทำงานในบริษัทแล้วรู้จักที่จะอยู่ รู้จักเอาช่องทางของบริษัทมาสร้างประโยชน์ให้ตัวเอง จนมีอาณาเขต จนมีอาณาจักรของตัวเองได้ ไม่มีโอกาสก็รู้จักรอ ไม่วู่วาม และเตรียมตัวให้พร้อมเสมอ ใครชอบแนวนี้ควรศึกษาวิธีอยู่ วิธีกลืนเลยครับ สุดยอดคนเลย สุมาอี้ ก็คลิปนี้จะยาวไปหน่อยนะฮะ ก็ขอโทษที่อ่านไม่สอดคล้องนะผม